Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ พบกับครูจอยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยจะพาทุกท่านมาประดิษฐ์สื่อค่ะ สื่อนี้มีชื่อว่า นาฬิกาบอกเวลาค่ะ อันนี้คือผลสำเร็จนะคะ ถ้าอยากจะทำแล้ว ไปเลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ลวดนะคะ อ่า เราเจาะไว้สองรูใช่ไหมคะ เราใช้ปลายลวดนะคะ เจาะนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เข็ม อ่า ตัวนี้คือเข็มนาทีใช่ไหมคะ อ่า เราใช้ลวดนะคะ ทั้งสองเส้นค่ะ เข้าไปในรู รูเดียวกันเลย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ก่อนที่จะเจาะนะคะ ให้ อ่า มัดนะคะ ทำเป็นเกลียวนะคะ เวลาหมุนเราจะได้หมุนง่ายๆนะคะ นี่มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี้นะคะ สอดเข้าไปนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ นำตัวนาฬิกานะคะ เรือนนาฬิกานะคะ ก่อนอื่นเราต้องเจาะรูตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ลวดเสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ อ่า ดูนะคะ พอเสียบเข้าไปแล้วมันจะทะลุด้านหลังนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ลวดนะคะ เศษลวด อ่า ทำเป็นขดแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มัดนะคะ มัดตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันหมุนได้นะคะ มัดติดเลย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หมุนได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะเก็บลวดนิดนึงนะคะ มันให้มันเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ อ่า และตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหมุนได้นะคะ ถ้าเกิดเรามัดด้านหลังแน่นนะคะ มันก็จะหมุนยากนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกเวลาตรงนี้นะคะ บอกเวลาตรงนี้นะคะ อ่า สิบสองนาฬิกานะคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็ ยี่สิบสี่นาฬิกา อันนี้จะแน่นไปนิดนึงนะคะ เราก็คลายนิดนึงค่ะ อันนี้คือผลสำเร็จค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.